นะครับตัวอย่างข้อที่ 2 คือให้ใช้วิธีการกำจัดด้วยวิธีเกาส์ นะครับภาษาอังกฤษก็เรียกเป็น Gaussian elimination elimination แปลว่าการกำจัด เราเจอคำนี้ไหนแปลว่าการกำจัดด้วยวิธีเกาส์ นะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหา ระบบสมการเชิงเส้น โจทย์ที่ให้ก็จะเป็น สมการเชิงเส้นเป็น 4x 1 ลบด้วย 2x 2 บวกด้วย x 3เท่ากับ 15 ลบ 3x 1 ลบ x 2 บวกด้วย 4x 3เท่ากับ 8 x 1 ลบ x 2 บวกด้วย 3x 3เท่ากับ 13 โจทย์ให้ equation form มาเป็นหน้าตาแบบนี้ นะฮะเขาต้องการให้เราทำการหาค่า x 1 x 2 x 3ว่ามีค่าเท่าไหร่ โจทย์ต้องการให้เราหาค่าอย่างนี้ จะทำยังไง ถ้าทำแบบถึกก็คือแก้ระบบสมการเชิงเส้นอย่างแบบเดียวก็ทำได้ แต่ค่อยๆทำ แต่ที่ง่ายหน่อยคือใช้วิธีการของ Gaussian elimination ในการแก้โจทย์ปัญหาว่าจะหาค่า x 1 x 2 x 3ในระบบนี้ solution นะคะวิธีทำ step ที่ 1 step ที่ 1 ก็คือ matrix formulation คือจัดให้อยู่ในสมการเชิงเส้นเนี่ยนะครับ จัดให้อยู่ในรูปของ matrix form ก่อน formulation นะครับ มันก็คือ ax เท่ากับ b นะครับถ้าเราจัดรูปมันก็คือ4ลบ3 1 เอาแค่สัมสิทธิ์หน้าตัวแปรมา อันนี้ก็เป็นลบ2ลบ1ลบ1 1 4 3อันนี้ก็คือ x 1 x 2แล้วก็ x 3 output เท่ากับ 15 8 แล้วก็ 13 อันนี้เราจัดให้อยู่ในรูปของ matrix form นะครับ แต่ว่าเสร็จปุ๊บเราจะทำการแปลงในตรง matrix formulation นะครับ ให้เป็น augmented matrix augmented matrix นะครับแปลให้เป็น augmented matrix ก็คือจะจัดให้อยู่ในรูปของนี้ AB นะครับซึ่งในรูปเนี้ยก็จะเท่ากับ เราก็จัดเหมือนเดิมคือลบ4ก็คือ4ลบ3นะครับ4ลบ3 1ลบ2ลบ1ลบ1แล้วก็1 4 3แล้วขีดแค่นี้แล้วก็15 8แล้วก็13จัดแบบนี้เขาจะเรียกเป็น augmented matrix นะครับหรือเป็น matrix แต่งเติม step ที่1คือเราทำให้เป็น augmented matrix จัดให้อยู่ในรูปนี้ก่อนอันนี้จบของ step ที่1นะครับ step ที่2นะ step ที่2ก็คือจะทำเป็นลักษณะของ triangular form นะครับ หรือเขียนเป็น triangularization triangularization หรือก็คือ triangular form นั่นเองเรียกง่ายๆจัดแมทริกซ์ให้อยู่ในรูปของ triangular form ก็คือเป็นสามเหลี่ยมที่มีค่าเป็นศูนย์ เป็นสามเหลี่ยมข้างล่าง ตรงนี้ มันก็คือทำให้เป็นรูปแบบนี้นั่นเอง ไอ้ตรงนี้จะเป็นศูนย์หมด zero ดังนั้นเราจะทำให้สามเหลี่ยมข้างล่างตรงนี้ครับมีค่าเป็นศูนย์ก็คือทำให้ ก้อนนี้ เห็นปะ มีค่าเป็นศูนย์อันนี้เป็นแมทริกซ์3คูณ3ข้อที่1เนี่ยมันแมทริกซ์2คูณ2เลยใช้แค่ก้อนเดียวใช่ไหมพอ3คูณ3มันเพิ่มอีกแถวหนึ่ง เราจะทำให้เป็น step 2ทำให้เป็น triangular form ทำให้3ตัวนี้ครับมีค่าเป็นศูนย์ให้หมดทำยังไง นะครับ วิธีการจะก็ตั้งโจทย์เหมือนเดิมก่อนคืออันนี้ ก็คือเท่ากับอันนี้ก็เป็น4ลบ2 1 15ลบ3ลบ1 4 8เอาแค่30นะตัวแปร1ลบ1นะครับแล้วก็3แล้วก็13แบบนี้ นี่คือ step ที่2คือเอาตัวนี้มาอยู่นี่แล้วหน้าที่ของเราจะทำให้มันเป็นศูนย์ เราจะเริ่มทำช็อตทีละคอลัมน์นะ เรารู้ว่าแนวนอนคือแถวใช่ไหมแนวตั้งคือคอลัมน์อันนี้คอลัมน์ที่1คอลัมน์2 3ไม่รู้ใช่ไหมเป็นคอลัมน์นั้นจะทำ พิจารณาทำทีละคอลัมน์ ในอันนี้เราจะเริ่มจากคอลัมน์ที่1ก่อนคอลัมน์ที่1ในตัวที่เราต้องการกำจัดเนี่ยครับมัน มีทั้งหมด2ตัวให้ตรงตามนี้นะทำทีละคอลัมน์ มันมี-3กับ1นะวิธีการทำ นะครับเราทำเหมือนเดิมเลย จะเริ่มจากไอ้ก้อนนี้ก่อนจะกำจัด-3ออกไปในระบบนี้ทำยังไง แถวที่1เรียก R1 แถว2 R2 แถว3 R3 เราเริ่มจากจะจำกัด-3ออก เราก็ใส่ไปเลย R2 ก็คือจะเริ่มจากแถวนี้ มาลบกับวงเล็บไว้ก่อน แถวที่อยู่บน R2 ก็คือ R1 ตั้งแค่นี้ก่อน เสร็จปุ๊บต่อมา ตัวมันเองที่เราต้องการจะกำจัดให้เป็นศูนย์น่ะก็คือ-3ถูกต้องไหม เราใส่-3ส่วนด้วยตัวที่อยู่บน-3นี้ก็คือ4ก็แค่นี้ เก็บป่ะ ตัวถัดมาใส่รอไว้ก่อนอันนี้คือ R ตอนนี้เป็น R ละ R3 เราใส่ตั้ง R3 ลบกับวงเล็บไว้ก่อน R ที่อยู่บน R3 ก็คือในที่นี้เนื่องจากว่ามันเป็นคอลัมน์ที่1อันนี้จะเขียนผิด
มันเป็นอันหนึ่ง
ก็เป็น R1 อันนี้เป็น R1 นะเพราะว่าอยู่บน R2 จินตนาการมันคือคอลัมน์ดังนั้นถ้ามันเจอไอ้ตัวข้างล่าง ไม่ใช่ R2 นะตัวเนี้ยจะต้องเป็น R1 เวลาเรามองนะถ้าเจอในที่เป็นคอลัมน์ที่1ตัวที่เราจะ fix อะครับเนื่องจากว่าตัวเนี้ยมันยังไม่เสถียร เพราะว่ามันเป็นตัวที่เราจะทำให้มันกำจัดเป็นศูนย์ใช่ไหมนั้นตัวที่เราใช้ตัวบน เก็บปะ ใช้ตัวบนเพราะว่าตัวนี้ยังไม่เสถียรเรามันทำปฏิกิริยาอยู่ ดังนั้นตัวที่เราใช้ก็คือตัวบนนี้เลยตัวเดียวกัน ดังนั้นตรงนี้ตัวมันเองก็คือ1ส่วนด้วยตัวที่อยู่ของอันนี้ก็คือตัวบนสุดนะ4นะครับ ดังนั้นเวลาเรามองปกตินะ จะกำจัดตัว-3ทิ้งในนี้-3มันคือแถว R2 ลบกับตัวมันเอง เทียบกับตัวบนสุดที่อยู่ตัวบนนี้ก็คือ-3ส่วน4คูณกับ R1 ที่เราเทียบ ส่วนอันนี้ เนื่องจากว่าไอ้ตรงนี้มันยังไม่เสถียรเรากำลังทำปฏิกิริยาอยู่ดังนั้นเวลาใช้ก็คือเป็น R3 ลบกับตัวมันเอง ส่วนด้วยตัวที่อยู่บนสุดก็คือตัว4คูณกับ R1 ที่เราเทียบเพราะว่ามันอยู่ในคอลัมน์ที่1เราเทียบกับแถวที่1นะครับ อันนี้เราตั้งไว้เสร็จปุ๊บเราก็ทำเหมือนเดิม เพื่ออาจารย์ก็เขียนตั้งรอไว้ก่อนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นตัวอะไรบ้างเราจะมากรอกในนี้ ตัวที่ไม่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วคือ4ลบ1 1กับ15เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่เรากำจัดไอ้ลบ3กับ1ออก ซึ่งมันจะมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ ดังนั้นจะทำเขียนทีละ step นะ อันนี้ก็เริ่มจากตัวแรกก่อนก็คือลบ3 r 2นะครับมันคือลบ3ลบ3ลบกับลบ3ส่วน4คูณกับ r 1ก็คือ4ดังนั้นเราต้องการกำจัดให้ลบ3เนี่ยมีค่าเป็น0อยู่แล้ว ดังนั้นเราก็ตัดกันได้เลย ซึ่งลบ3บวก3ก็มีค่าเป็น0เรียบร้อยแล้ว1ตัวเรากำจัดได้แล้วกำจัดทั้งแถว นะครับตัวถัดมา ก็คือ ลบ1มาทำต่อทำทั้งแถวไม่ได้ทำตัวเดียวนะทำทั้งแถวเลย ลบ1ลบกับลบ3ส่วน4คูณกับ r 1นี้คือตัวบนนี้ก็คือลบ2นะครับ ลบ2นะครับเรากดแค่เลขนะครับก็ได้ออกมาเป็นลบ 2.5 นะครับตัดกัน ลบ1ลบกับลบ3ส่วน4คูณกับลบ2จะได้เป็นลบ 2.5 ตัวถัดมาก็คือลบ1แล้วมันก็มา4ก็คือ4นะครับมา ลบกับลบ3ส่วน4คูณกับ r 1ก็คือคูณกับตัวที่อยู่บน4ก็คือ1มันก็คือ4ลบ ก็เป็น4บวกกับ3ส่วน4นะครับ4บวก3ส่วน4ก็ได้เท่ากับ 4.75 นะครับ 4.75 ตัวถัดมา ก็คือ8ก็ทำเหมือนเดิมเลย เราก็8ลบกับลบ3ส่วน4นะครับมาคูณกับ r 1ก็คือ15นะครับกดเครื่องเลขนะครับเมื่อคำนวณแล้วก็ได้ออกมาเท่ากับ 19.25 นะครับ 19.25 ตอนนี้เราได้แล้วแถวที่2ที่เราทำมานะครับคือก้อนนี้อันนี้ของแถวที่2นะครับ ดังนั้นอาจารย์ก็จะเอามาใส่เลยนะครับอันนี้ก็ได้เป็น0ลบ 2.5 4.75 นะครับแล้วก็ 19.25 ตอนนี้เราทำให้ลบ3มีค่าเป็น0เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราจะทำ1ต่อที่ทำให้มีค่าเป็น0นะครับอาจารย์ก็จะมาเขียนตรงนี้แล้วกัน อันนี้ของตัวนี้นะก็จะเป็น1ก็คือ r 3ใช่ไหม1ลบกับ1ส่วน4คูณกับ r 1 r 1ในนี้คือ4ตัดกัน1ลบ1มีค่าเป็น0ดังนั้นเรากำจัดตัวนี้ได้แล้ว ตัวนี้มันคือ0แล้วเรียบร้อย ต้องไหม เราทำทั้งแถว นะครับ ก็คือต่อมาคือลบ1ลบ1ลบกับ1ส่วน4คูณกับ r 1 r 1อันนี้ก็คือ ลบ2นะคูณกับลบ2นะครับเราได้ออกมาเท่ากับ1ลบ1ลบกับ1ส่วน4คูณด้วยลบ2ก็ได้เป็นลบ 0.5 ลบ 0.5 เราจะใส่ละลบ 0.5 นะครับ อันถัดมาก็คือ3 3ลบกับ1ส่วน4นะครับคูณกับ r 1อันนี้คือข้างบนเลยก็คือ1มันก็คือเป็น3ลบกับ1ส่วน4 3ลบ1ส่วน4ก็ได้ 2.75 นะครับเราก็มาใส่เลย 2.75 นะครับ 2.75 อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ13ลบกับ1ส่วน4คูณด้วย15ตัวบนสุดก็คือ r 1ก็คือ13ลบกับ15ส่วน4 13ลบ15ส่วน4ก็ได้ออกมาเป็น 9.25 นะครับดังนั้นเราก็ใส่มาเป็น 9.25 โอเคป่ะอันนี้ทำมาต่อได้แล้ว ตอนนี้เรากำจัดลบ3กับ1เรียบร้อยแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งที่เราทำก็คือลบ1นะครับ ดังนั้นก็ทำไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เราจะกำจัดตัวนี้ต่อ กำจัดตัวนี้ต่อวิธีการก็ทำเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ อันนี้เราก็มาเข้าของคอลัมน์ที่2นะ เราทำให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ดังนั้นอันนี้ก็คือเป็น r เท่าไหร่ r ในแถวนั้นก็คือ r 3ลบกับวงเล็บไว้ก่อนตัวบนของ r 3นี้ก็คือ r 2อันนี้ไม่งงนะ เนื่องจากว่าเนี้ยครับตัวบนสุดของเนี้ยมันคือแถวที่1ก็คือ r 1ตอนเนี้ยมันอยู่ล่างสุดแล้วตัวบนสุดของ r 3ตัวที่อยู่บนของ r 3คือ r 2วิธีทำก็ทำเหมือนเดิมเราก็เอาตัวมันเองก็คือลบ 0.5 ส่วนด้วยตัวที่อยู่บนตัวมันก็คือลบ 2.5 เห็นไหมไม่งงนะ 0.5 ส่วนด้วยลบ 0.5 ส่วนด้วยลบ 2.5 ของก้อนนี้ ตัวมันเองส่วนด้วยตัวที่อยู่บนมัน นะครับ ดังนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ หาแถวที่เขียนก่อน สมมติว่าตรงนี้นะ อันนี้ก็จะได้ออกมาเท่ากับอันนี้อาจารย์ก็ตั้งรอไว้ก่อน ปึ๊บ ตัวที่ไม่ตัวที่ปลอดภัยแล้วคือเป็น4 ลบ 2 1 15เนี่ยปกติไม่ได้แก้ ตัวเนี้ย0 ลบ 2.5 4.75 19.25เนี่ยไม่ได้แก้0ก็ไม่ได้แก้เพราะว่ามันทำเรียบร้อยแล้วจะเหลือแค่แถวตรงนี้ที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ดังนั้นเราก็จะแทนค่าได้เลยทำเหมือนเดิม นะครับก็คือเริ่มจาก ตัวที่1ก่อน เขียนให้มีพื้นที่หน่อย ดังนั้นตัวที่1ที่เราจะทำของไอ้ตรงนี้ครับมันก็คือ ลบ 0.5 ถ้าเราแทน0ไปตรงนี้มันก็เป็น0อยู่แล้วก็เลยไม่ได้เขียนเพราะมันเป็น0อยู่แล้ว อันนี้ก็เริ่มจาก R3 คือลบ 0.5 แล้วเขียนเป็นลบ 0.5 ลบกับ อันนี้ครับมันลบ 0.5 ส่วนด้วยลบ 2.5 ก็ใส่ไปลบ 0.5 ส่วนด้วยลบ 2.5 คูณกับ R2 R2 ในนี้ก็คือ ลบ 2.5 นะครับซึ่งมันก็ตัดกันไป ลบ 0.5 บวกกับ 0.5 ก็มีค่าเป็น 0 ตอนนี้เรากำจัดได้แล้วมีค่าเป็น 0 ดังนั้นเราใส่ 0 นะครับทำเหมือนเดิม ทำอีก3ตัวอีก2ตัว ตรงนี้ตัวนี้ก็คือ 2.75 แล้วใส่ 2.75 ลบกับลบ 0.5 ส่วนด้วยลบ 2.5 คูณกับตัวที่อยู่บนนี้ก็คือ 4.75 นะครับต้องมีเครื่องเลขเข้าไปด้วยนะ ไม่งั้นคำนวณลำบาก ดังนั้นผลลัพธ์ของข้อนี้ก็ได้ออกมาเท่ากับ 1.8 นะครับ 1.8 ดังนั้นได้ 1.8 อาจารย์ก็ใส่เลย 1.8 อีกตัวหนึ่ง ก็คือ 9.25 เราใส่ 9.25 ลบกับลบ 0.5 ส่วนด้วยลบ 2.5 คูณกับตัวที่อยู่ 9.25 คือ 19.25 เราคูณ 19.25 นะครับ กดเครื่องเลขนะครับ 9.25 ลบกับลบ 0.5 ส่วนด้วย 2.5 คูณกับ 19.25 ก็ได้มาเป็น 5.4 นะครับ เราก็ใส่ไปเลย 5.4 ครบแล้ว นะครับของก้อนอีกก้อนหนึ่งที่เรากำจัดออกมา นะครับ เนี่ยเราจะพวกนี้มาเติม ที่เราหาได้ในแต่ละขั้นตอน อันนี้เป็นกรณีของที่เป็นแมทริกซ์3คูณ3นะครับ เราก็ใส่เป็นแมทริกซ์ตัวถัดไป อันนี้งงไหมไม่งงนะ ก็คือเรียงไปเรื่อยๆ ตอนนี้ครับใน step ที่2เนี่ยเคลียร์แล้ว นี่เริ่มเขียนตัว P step 2นะครับ ดังนั้นนี้ก็คือเป็นสามเหลี่ยมเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม อยู่ในรูปของ triangular form แล้วนะครับ อยู่ในรูปของ triangular form แล้ว นะครับ ต่อมาเราจะทำ step ที่3ตอนนี้เราครบ step 2แล้ว ก็มาทำ step ที่3ต่อ step ที่3ก็คือทำเป็น back substitution การแทนค่าย้อนกลับ ในระบบนะ เพื่อจะหาค่าคำตอบของ x 1 x 2 x 3นะ ถ้ายิ่งระบบสมการใหญ่ก็จะหาแบบนี้เยอะขึ้น อันนี้แค่หาของ3คูณ3นะครับ step ที่3ก็คือเป็น back substitution ภาษาไทยคือการแทนค่าย้อนกลับ ดังนั้นจากเราได้สมการของอันนี้ที่เป็น output ของ step ที่2ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าคือตรงนี้มันคือ x 1 x 2 x 3ต้องนะอันนี้มันเป็นแค่สัมประสิทธิ์ดังนั้นอาจารย์ก็ใส่นะครับว่าอันนี้ก็คือเป็น 4 x 1นะครับมาลบกับ2 x 2นะครับแล้วก็มาบวกด้วย x 3นะครับซึ่งจะได้เท่ากับ15นะครับแล้วก็ สูตรอันนี้ก็หมดไปแล้วมันก็คือกลายเป็นลบ 2.5 x 2บวกกับ 4.75 x 3นะครับเท่ากับ 19.25 นะครับเอา output ตัวนี้มาใส่นะแล้วก็อันนี้ก็คือของ 1.8 x 3เท่ากับ 5.4 เห็นไหม เราจะทำการหาค่า x 1 x 2 x 3ในระบบสมการเชิงเส้นของอันนี้ นะครับอาจารย์ก็เริ่มจากตัวอันนี้เลย นะครับก็ตั้งเลย18 1.8 x 3เนี่ยเท่ากับ 5.4 ใช่ไหม ดังนั้น x 3ก็จะมีค่าเท่ากับ 5.4 หารด้วย 1.8 เป็นการทำหาคำตอบของสมการปกติ จากนั้นเรากดที่เลขนะครับ 5.4 นะครับพอนี้ 5.4 หารด้วย 1.8 ก็ได้ 3 ตัวที่ 1 นะ หลังจากนั้นก็ทำต่อมาอันนี้ก็คือ ลบ 2.5 x 2เนี่ยบวกด้วย 4.75 x 3เรารู้แล้วคือ 3 ก็ใส่ เท่ากับ 19.25 ดังนั้นถ้าจะต้องการหาค่า x 2อย่างเดียว หาค่า x 2นะครับก็จะได้ออกมาเท่ากับ x 2เท่ากับอันนี้มันก็ตั้งไป 19.25 ใช่ไหม ไอเนี้ยบวกย้ายไปนู่นเป็นลบ นะครับมันก็คือลบด้วยอันนี้คูณกันก็ได้ลบด้วย 14.25 หารด้วยเอาลบ2ส่วนเอาลบ 2.5 ไปอยู่ข้างล่างเพราะมันคูณกันอยู่ใช่ไหมย้ายไปฝั่งมาเป็นหาร ก็หารด้วยลบ 2.5 กดแค่เลขนะครับก็จะได้ออกมาเป็นลบ2ดังนั้น x 2ได้เท่ากับลบ2ตัวสุดท้ายก็หาแค่ x 1 x 1สมการนั่นคืออันนี้ก็คือ4 x 1นะครับลบ2 x 2 x 2อันนี้เรารู้แล้วคือลบ2นะครับมาบวกด้วย x 3อันนี้ก็รู้แล้วก็คือ3มีค่าเท่ากับ15ดังนั้นจะหาค่า x 1ตัวเดียวนะครับเราก็หาได้เลย จะให้เขียนเลยว่า x 1เท่ากับ อันนี้มัน 15.25 ถูกต้องไหม อันนี้เขียนไม่ใช่เดี๋ยว15เฉยไม่จุด25คนละตัว อันนี้ก็คือ10 x 1เท่ากับ15อันนี้ลบแล้วก็มาลบกับ3ก่อนก็ได้ แล้วก็มาลบกับอันนี้2ลบ2คูณลบ2เป็น4ใช่ไหมย้ายไปฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลบ4แล้วก็ส่วนด้วยทั้งหมดส่วนด้วย4นะครับส่วนด้วย4มันก็คือเป็น15ลบ3ก็คือเป็น12 12ลบ4คือเป็น8 8ส่วน4ก็จะมีค่าเท่ากับ2ดังนั้นเราได้แล้ว นะครับ และคำตอบของข้อนี้นะครับเราก็จะตอบ นะครับเราตอบว่า x 1 x 2 x 3มีค่าเท่าไหร่ ก็ตอบไปแล้วนะครับ มันก็คือ x 1นะครับเท่ากับ2 x 2เท่ากับลบ2นะครับแล้วก็ x 3เท่ากับ3นะครับก็เป็นคำตอบของข้อนี้ ปึ๊บง่ายปะ อันนี้แบบที่เป็น3คูณ3นะเราจินตนาการว่าถ้ามันเป็น4คูณ4อ่ะ มันก็คืบกว่านี้อีกนะ แปลว่ามันจะหาไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยเยอะขึ้นถ้าเป็น4คูณ4ก็จะยิ่งนานเลยข้อนี้ก็ใช้เวลานานหน่อย นะคะนี่เป็นตัวอย่างของอันที่2นะครับ โจทย์ของอันนี้ เดี๋ยวชี้ทั้งหมดเดี๋ยวอาจารย์สแกนก็จะส่งไปให้เราเลย ไหวไหม
มันไม่ยากแต่มันเหมือนเยอะ
มันเยอะมันไม่ยากแต่มันเยอะส่วนใหญ่ที่จะสับสนคือแค่ตรงนี้เองบางคนทำตรงนี้ไม่ได้ไปไม่ถูกเลยนะ concept ของตรงนี้ถ้าดูไม่ว่าจะระบบไอ้ตรงนี้มันจะใหญ่แค่ไหน เราแค่ทำตรงนี้ได้แล้วค่อยๆทำไปเรื่อยๆแต่เวลาทำจริงนะครับเราเขาไม่คิดมือหรอกเขาใช้ MATLAB หรือใช้เป็น Scilab ในการคำนวณเอาเพราะมีฟังก์ชันทำ Gauss elimination เลย ถ้าคิดมือเงี้ยเหนื่อย แต่เนื่องจากมันเป็นพื้นฐานของวิศวะ ในเชิงไฟฟ้าเนี่ยในตัวอย่างข้อหลังๆเนี่ยจะเป็นจะเอาตัวอย่างของไฟฟ้าที่คำนวณพวก Kirchhoff voltage law อะไรพวกนี้มา ซึ่งระบบพอมันโหลดมันเยอะๆอ่ะ เราใช้เนี่ยก็จะเร็วกว่า ในการทำ นะครับ concept ของตัวนี้ให้เราแค่รู้ว่า ตัวแรกก็คือเราพิจารณาก้อนไหนก็ให้อยู่แถวนั้นลบกับวงเล็บไว้ก่อนแล้วตามด้วยตัวที่อยู่บนสุด ของไอ้คอลัมน์ที่เราพิจารณาในนี้คือ R1 และในวงเล็บคือตัวมันเองส่วนด้วยตัวบนที่เราพิจารณาตัวบนที่อยู่บนสุดของไอ้ตัวที่จะไม่ได้กำจัดเป็นศูนย์ ก็คือลบ 3.4 อันนี้ก็เช่นเดียวกันมันอยู่ในแถว R3 ลบกับวงเล็บ คูณกับ R1 ก็คือตัวบนสุด ที่ไม่ได้ทำให้เป็นศูนย์ของตัวที่ปกติ ตัวมันเอง ส่วนด้วยตัวที่อยู่บนสุดที่ไม่ได้ทำให้เป็นศูนย์คือ1 ส่วน 4นะครับก็ได้ผลลัพธ์ออกมาถ้าเราทำตรงนี้ได้มีแค่3 step เท่านั้น step 1ก็ จากโจทย์แปลงให้อยู่ในรูประบบสมการที่เป็นลักษณะของ augmented matrix แบบนี้ matrix แต่งเติม หลังจากนั้นก็เข้า step ที่2ทำให้เป็นเซตแบบนี้ อีกวิธีการหนึ่งเขาจะเรียกเป็น อีกวิธีการหนึ่งก็ ถ้าเราขี้เกียจแทนค่าอะไรตรงนี้เราก็ทำให้เป็นเกาจอแดนซะ เกาจอแดนก็คือทำให้ไอ้ตรงก้อนนี้เป็นแมทริกเอกลักษณ์ ก็ที่เป็น1เรียงแถวหมดที่เหลือเป็น0เราก็จะไม่ต้องหาโซนนี้เราก็จะได้เป็น x 1เท่าไหร่ x 2เท่าไหร่ x 3เท่าไหร่ก็ทำได้ แต่อันนี้ใช้เป็น Gaussian elimination ก็คือเราต้องมาเป็น back substitution อีกรอบหนึ่ง ก็คือแทนสมการแล้วเพื่อให้หาค่า x 1 x 2 x 3ก็จะเสร็จนะครับ ในการทำก็มีหลายอัน ที่แก้ระบบสมการเชิงเส้น Gaussian Elimination ก็เป็นอีกอันหนึ่ง หรือไม่ก็ใช้เป็น Cramer Rule ก็อีกวิธีการหนึ่ง Gauss Jordan ก็อีกวิธีการหนึ่ง นะครับเป็นอัลกอริทึม